Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือเดียวดายที่เด็ดเดี่ยวของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ประสาทสุวรรณแปลและเรียบเรียง เรื่อง ชัยชนะ เป็นเรื่องราวของนักอเมริกันฟุตบอลผู้มีร่างกายแข็งแรงต่อสู้ก้าวผ่านจุดอ่อนของชีวิตจนประสบผลสำเร็จมีชัยชนะกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ลูกชายของเขาเครเมอร์เกิดมาเขาก็ได้รับรู้ถึงชัยชนะบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจเขาเขียนเล่าไว้ว่า คืนนั้นเป็นคืนแห่งเดือนกันยายนอากาศดีเย็นสบายลมพัดอยู่ข้างนอก ผมได้ยินเสียงเตียงลั่นแสดงว่ามีการขยับตัวเสียงลูกไอและกรนเบาๆอยู่ห้องถัดไปทุกคนหลับสนิทไม่มีความวิตกกังวลใดๆแต่ผมวิตกกังวลและนอนไม่หลับผมลุกขึ้นกลางดึกและรู้สึกว่าตนเองยืนจังก้าปกป้องคุ้มครองบุคคลที่รักมากที่สุดในโลกของผมอันได้แก่เทอรี่และลูกๆของผมนั่นเอง เข้าสู่ฤดูกาลอเมริกันฟุตบอลมาแล้ว3สัปดาห์แต่พวกผมก็ยังไม่ได้ลงเล่นกันอย่างจริงจังเพราะมีการประท้วงและขัดแย้งกันในวงการและนี่คือความวิตกกังวลของผม หากไม่มีการแข่งขันหรือมีอุปสรรคอย่างนี้นานๆเราจะเอาอะไรกินกันเราไม่อดตายกันหรือเพราะผมมีอาชีพเป็นนักฟุตบอลถ้าไม่เล่นฟุตบอลแล้วจะทำอะไรผมมองย้อนไปในอดีตที่ขรุขระและลำเค็ญแล้วผมไม่อยากกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกและมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะเวลานี้ผมมีลูกและเมียที่ต้องรับผิดชอบหากมองลึกไปในอนาคตมันก็สลัวสลัวไม่แจ่มชัด อาชีพนักฟุตบอลอเมริกันเป็นอาชีพที่เด่นและใครก็อยากเล่นฟุตบอลอาชีพ แต่ผมกำลังกังวลว่าหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลแล้วผมจะทำอะไรกิน นี่เป็นเครื่องหมายคำถามอันมหึมาอยู่ในใจผมเวลาสำหรับอาชีพนักฟุตบอลใน NFL ผ่านไป12ปีอย่างติดปีกบิน ลูกๆกำลังเจริญเติบโตและต้องการที่พึ่งอย่างอบอุ่น ไม่มีใครคิดหรอกว่าในชีวิตนักฟุตบอลที่โดดเด่นและเป็นที่ปรารถนาของใครๆนั้นความจริงมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เรายังคงแข็งแรงและหากเปรียบไปก็เหมือนสุนัขล่าเนื้อหลายคนอาจเห็นเป็นเรื่องสนุกและน่าตื่นเต้นแต่ความจริงมันเป็นเรื่องของความลำบากมากกว่า ไหนจะต้องเก็บตัวซ้อมมาแล้วว่าแล้วยังน่าเบื่อหน่าย วันหนึ่งไม่น้อยกว่า10ชั่วโมงและติดต่อกันเป็นเดือนเป็นปี เวลาเล่นก็มีโอกาสเจ็บตัว ดังนั้นชีวิตจึงค่อนข้างเสี่ยงและขาดความมั่นคงวันใดหลุดออกจากทีมไปก็เท่ากับว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเกมกีฬาเป็นเรื่องของการพักผ่อนและความรื่นเริงแต่เบื้องหลังนั้นก็คือการพนันขันต่อ ชีวิตก็ไม่ต่างกันผมอาจจะโชคดีที่มีเมียที่ดีเพื่อนดีญาติดี ทำให้ผมไม่ต้องเดือดร้อนมากนักแต่เราจะให้คนเหล่านี้มาแบกภาระของเราได้อย่างไรผมได้ต่อสู้กับความเสี่ยงเหล่านี้ในเกมกีฬาและเกมชีวิตมากว่า33ปี นี่แหละคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ และอีกประการหนึ่งที่ผมมีโอกาสเรียนรู้ก็คือ ผมสำนึกอยู่แล้วว่าที่แท้จริงแล้ว พระเจ้าท่านได้สร้างอุปสรรคอันเปรียบเหมือนรั้วที่เราต้องกระโดดข้ามเพื่อไปสู่เส้นชัยในบั้นปลาย เมื่อผมอายุเพียง6 ขวบเวลานั้น เราอยู่ที่เมืองทูลซา รัฐโอกลาโฮมา พ่อของผมเดินหายออกจากบ้านไป แล้วก็ไม่กลับมาให้เห็นหน้าอีกเลย นั่นคือความปวดร้าวครั้งแรกของผม ต่อมาแม่ของผมก็แต่งงานใหม่อีกครั้ง เขาเป็นข้าราชการต้องย้ายเป็นประจำ พวกผมจึงต้องย้ายติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง 2 ปีเราย้ายบ้านถึง4 หน จากเมืองนี้ไปเมืองนั้น จากเมืองนั้นไปเมืองโน้น ไม่เคยเรียนที่ไหนได้นาน ไม่เคยมีเพื่อนที่โรงเรียน แต่ที่ผมเห็นจนเจนตาก็คือ การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว เป็นการขว้างปาสิ่งของจากห้องนั่งเล่นไปยังห้องครัว ตบตีกันไม่เว้นแต่ละวัน ภาพเหล่านี้มันเป็นเหมือนมีดเสียดแทงเข้าไปในขั้วหัวใจของผม ผมเองไม่ได้รับความอบอุ่น ไม่มีความอบอุ่นจากใคร ผมเริ่มทำตัวเป็นคนสร้างปัญหาเสียเอง ถูกเรียกตัวไปพบครูใหญ่บ่อยๆ และมีความเข้าใจกันว่าคนสารเลวอย่างผมไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นฟุตบอล และเทอรี่เป็นคนที่กระตุ้นให้ผมหันเข้าสู่เส้นทางนี้ที่ไม่เลวร้ายจนเกินไป เมื่อผมอยู่โรงเรียนมัธยมปลาย ผมเคยไปสมัครเป็นนักฟุตบอล เธอตัวเล็กเกินไปและก็ช้าเกินไป นี่คือคำตอบที่ผมได้รับจากผู้ฝึกสอน ใครก็ตามที่ได้ยินคำตัดสินพิพากษาความใฝ่ฝันของตนเองอย่างนี้ก็ย่อมเจ็บปวดเป็นธรรมดา แต่สำหรับผมย่อมเจ็บปวดมาก ร้าวเข้าไปถึงหัวใจทีเดียว เพราะผมไม่เคยได้รับคำตอบรับหรือคำชมเชยเลยในชีวิต แม่เท่านั้น แม่ผู้ซึ่งสนับสนุนผมทุกอย่างที่ผมอยากทำ บอกผมว่าผมสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการฝึกซ้อมและความรับผิดชอบ ผมทำตามนั้นทุกอย่าง ผมทุ่มเทเหงื่อทุกหยดให้แก่การฝึกซ้อมอย่างเด็ดเดี่ยว ด้วยคำพูดที่ดูถูกว่าตัวเล็กเกินไป และช้าเกินไป มันทำให้ผมพยายามสุดความสามารถที่จะเอาชนะ เพื่อพิสูจน์ว่าคำพูดนั้นไม่ถูกต้อง ดังนั้นก่อนที่ผมจะจบโรงเรียนพุทนัมซิตี้ไฮผมได้เป็นนักฟุตบอลในทีม All State เวลานั้นในชีวิตของผมมีเทอรี่เป็นส่วนหนึ่งแล้ว ผมยอมรับว่าไม่รู้เลยว่าทำไมคนที่เป็นนักเรียนเกรด A เป็นถึงเชียร์ลีดเดอร์แสนสวย และดาวดังคนหนึ่งอย่างเธอถึงมาสนใจและเอาใจใส่คนสารเลวไร้เพื่อนบ้านแตก และคนที่ถูกตราหน้าว่าเล็กเกินไป ช้าเกินไปอย่างผม เราสนิทสนมและออกเที่ยวด้วยกันบ่อยขึ้น จนกลายเป็นคนรักกัน ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ทุกวันหยุดและหลังเลิกเรียน เธอพาผมไปที่บ้านของเธอ พบกับครอบครัวของเธอทำให้พ่อแม่ของเธอยอมรับผมด้วยดี ทุกครั้งที่ผมไปหาเธอทำให้ผมอิจฉาเธอที่เธอมีพ่อ พวกเขาแสดงให้ผมเห็นและได้สัมผัสถึงสิ่งหนึ่ง ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาเลยตลอดชีวิต นั่นก็คือความมั่นคง ดังนั้นหากปราศจากเสียซึ่งเทอรีและครอบครัวของเธอ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเป็นอย่างไร อาจจะเลวสุดฤทธิ์ก็ได้ อย่างไรก็ตาม แม้ผมจะพยายามสักเพียงใด เมื่อผมสมัครเข้าเป็นนักฟุตบอลของวิทยาลัยใด ผมก็ถูกปฏิเสธ และเหตุผลก็คือ สิ่งที่ผมเคยเจ็บปวดมาแล้ว ตัวเล็กเกินไป ช้าเกินไป มหาวิทยาลัยทูซานั่นแหละ ที่ยอมรับและให้ทุนการศึกษาตลอด 4 ปีแก่ผม และให้ทุนการศึกษาตลอด 4 ปีแก่ผม ผมก็ได้ตอบสนองมหาวิทยาลัยด้วยการทำทัชดาวน์เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตผม จนกระทั่งผมสอบปริญญาตรีพร้อมด้วยปริญญาบัตรทางชีววิทยา ปี 1976 ผมเป็นนักกีฬาหน้าใหม่หรือที่เรียกกันว่า ร็อกกี้ใน NFL โดยเข้าสังกัดทีม Houston Oilers แต่พอเล่นได้ไม่นาน ผมก็ได้รับบาดเจ็บบ้าง เล่นไม่ดีบ้าง จนกระทั่งโค้ชออกปากให้ผมเป็นตัวสำรอง และตัดผมออกจากทีมในที่สุด ผมย้ายไปอยู่ทีม Seattle Seahawks ซึ่งผมรับลูกพลาดหลายครั้ง และเกือบถูกตัดออกจากทีมอีกครั้ง แต่มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ลาเจนเอ๋ย ผมได้ยินเสียงสวรรค์ ถึงแม้เจ้าจะไม่ฝังตัวอยู่กับการเล่นฟุตบอลตลอดไป แต่เจ้าจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ เจ้าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และวางใจ วางทุกอย่างไว้ในการทรงนำของพระเจ้า ประการที่2ก็คือ เจอรี่โรมี โค้ชปีกนอกของทีม กระตุ้นให้ผมทำงานให้ดี โดยทำใจให้สบาย และมีสมาธิในการเล่น ครั้งแรกผมเล่นพลาดอีก แต่ต่อมาผมทำได้ รับลูกเกือบไม่พลาดอีกเลย ผมเลยอยู่ติดทีมนี้และไม่ถูกตัดชื่อออกอีกเลย ผมภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีในผลงานของตนเองมาก จนกระทั่งเมื่อเทอรี่อยู่โรงพยาบาลรอคลอดลูกคนที่4ของเรา ผมนั่งคุยกับแพทย์ พยาบาล และใครต่อใครอีกด้วยความสนุกสนานเรื่องฟุตบอลในห้องรอคลอดจนกระทั่งเทอรี่คลอดลูกเป็นเด็กผู้ชาย สตีฟ เรามีปัญหาซะแล้ว หมอบอกผม เรื่องก็คือ เครเมอร์ เจมส์ ลาเจนต์ ลูกชายของผมเป็นเด็กผิดปกติ กระดูกสันหลังคดและโปนออกมา ผมไม่อยากเชื่อ ไม่อยากยอมรับว่ามันเป็นไปได้ เพราะผมเป็นนักกีฬา และเทอรี่เป็นคนแข็งแรง และทำไมลูกของเราเป็นอย่างนี้ ซึ่งหมายถึงอาจจะเป็นเด็กปัญญาอ่อนหรืออัมพาตก็ได้ ผมซุกหน้าเข้าที่มุมห้องแล้วร้องไห้คนเดียว ก็ผมเป็นนักกีฬาผู้ซึ่งยังอาชีพอยู่ ด้วยการมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วลูกของผมล่ะ เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ในเมื่อร่างกายเขาไม่สมบูรณ์ เทอรี่พูดว่าพระเจ้าเป็นผู้วางแผนและได้กำหนดไว้แล้วสำหรับเครเมอร์ พระองค์ทรงส่งเขาให้เรา นับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงประทานให้เรานะ นับเป็นเรื่องสำคัญและน่าทึ่งที่ผมได้ยินคำพูดของเทอรี่ มันทำให้ผมคิดและรู้สึกว่าตนเองเป็นคริสเตียนมากยิ่งขึ้น และวางใจในพระองค์ทันที ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมออกจะเย่อหยิ่งตามประสาคนที่ใช้กายเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินด้วยการเล่นฟุตบอล และก็เป็นจริงอย่างที่เทอรี่ว่ากล่าวคือเครเมอร์ได้กลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา และการที่เขาอยู่ในฐานะลูกของเราเป็นส่วนหนึ่งของเรา เขาได้สอนให้เราสำนึกและเรียนรู้อะไรมากมายทำให้ผมรักเขามากมายเช่นกัน ไม่ว่าข้อเท็จจริงเขาจะพิการหรือเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ผมรู้ว่าผมรักเขาอย่างท่วมท้นและเรียนรู้ที่จะต่อสู้ไปเพื่อชัยชนะในชีวิตให้ได้ พัฒนาการของเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ การผ่าตัดใกล้ๆกระดูกและประสาทสันหลังของเขาทำให้เขาเกือบจะสามารถใช้ขาทั้งสองข้างได้ดี เขาเป็นคนฉลาดและร่าเริงเป็นชีวิตจิตใจของเราทุกคน เขาทำให้ผมและเราทุกคนได้สำนึกว่าแท้ที่จริงแล้วเราทุกคนต่างมีความพิการอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่มีใครปกติและสมบูรณ์พร้อมเลยแม้แต่คนเดียว เราต่างเผชิญกับปัญหาของแต่ละคน และกำลังต่อสู้กับอุปสรรคของแต่ละคน เขาทำให้ผมสำนึกในความสำคัญของครอบครัวมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่คนที่เล็กเกินไป ช้าเกินไปอีกต่อไป จริงๆแล้ว ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่า หลังจากอาชีพนักอเมริกันฟุตบอลของผมสิ้นสุดลงไป ผมจะทำอะไร แต่ผมบอกได้เลยว่า เวลานี้ผมไม่กลัวอีกต่อไป เพราะผมกลัวมามากแล้ว กลัวจนต้องรีบทำงานหนัก ต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก และเพราะความกลัวนี่เองทำให้ผมก้าวมาอยู่ณจุดนี้ได้ และหาไม่แล้ว ผมก็ไม่ทราบเลยว่า ผมจะกลายไปเป็นอย่างไร เครเมอร์ลูกของผมนั้นเขาจะต้องต่อสู้ อดทน และทำงานหนักกว่าผมหลายสิบหลายร้อยเท่านัก แต่ผมก็เชื่อว่าเขาเป็นคนเก่ง ฉลาด ร่าเริง เขามีความพยายาม และเทอรี่ก็เห็นด้วยกับผมในข้อนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับเครเมอร์ที่จะเอาชนะ แต่ผมว่าด้วยความเชื่อในพระเจ้าของเราทั้งหมด จะสามารถช่วยเหลือเขาให้เข้าไปสู่ชัยชนะอย่างที่เราและเขาหวังได้อย่างแน่นอน ชัยชนะรอลูกของผมอยู่แล้ว คุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่เผชิญปัญหา ขอให้เราเข้าใจว่าเบื้องหลังปัญหาเหล่านี้ พระเจ้าเพื่อให้เราเติบโตและก้าวเข้าสู่ชัยชนะ เพราะพระองค์ทรงสร้างเรามาด้วยความรักและพระองค์ทรงปรารถนาให้เรามีความสุข และมีชัยชนะเหนือปัญหาทุกอย่าง อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตของคุณก้าวผ่านปัญหาและประสบชัยชนะนะครับ